สวัสดีครับ ผมทนายความ Ronnarong Kawpech นะครับ วันนี้วันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ วันนี้ครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วครับ มีประเด็นข่าว สอง ประเด็นนะครับ ที่ผมสนใจ และผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนที่จะรับรู้ข่าวสารตัวนี้ แล้วก็เก็บเป็นข้อคิดเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเราเองนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการประท้วงคนงานในกรณีที่นายจ้างเนี่ยไม่จ่ายเงินค่าจ้างนะครับ กับอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คือกรณีของการปาหินใส่รถยนต์ที่กำลังวิ่งอยู่ครับ มาที่ประเด็นแรกกันก่อนดีกว่านะครับ เมื่อวานนี้ครับที่ทางสถานีช่องเจ็ดนะฮะเขาบอกว่าทางบริเวณธนาคาร เอ่อ ขออภัยบริเวณบริษัทสหฟาร์มจำกัด อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี กำลังตำรวจได้เสริมกำลังดูแลหลังจากมีคนงานต่างด้าว และคนไทยอีกบางส่วนรวมแล้วเกือบ ห้าพัน คน ชุมนุมอยู่ภายในโรงงานเรียกร้องขอให้ทางบริษัทจ่ายค่าแรงที่ค้างอยู่ สอง เดือน ซึ่งเกิดจากปัญหาการขาดสภาพคล่องทางการเงิน โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในบริษัท โดยทางช่องเจ็ดเขาก็รายงานมานะครับว่าเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนะครับ วันที่ ห้า กรกฎาคมครับ นางสุอารี ฤทธิ์สมิทชัย รองผู้จัดการใหญ่บริษัทสหฟาร์มจำกัด ได้ออกแถลงการประกาศปิดกิจการของบริษัทตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ยกเว้นลายการผลิตของคนไทยยังคงดำเนินการอยู่ โดยให้เหตุผลว่าบริษัทประสบปัญหาการขาดทุนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สามร้อย บาท และที่ผ่านมาต้นทุนวัตถุดิบมีราคาสูงขึ้น บริษัทต่างประเทศก็ส่งออกไปมีปัญหาขาดสภาพคล่อง รวมทั้งการปรับค่าไฟก็ทำให้ทางบริษัทเนี่ยจะต้องจ่ายค่าไฟถึงเดือนละประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท โอ้เยอะเหมือนกันนะ แต่สหฟาร์มถ้าเกิดใครเคยไปนะที่ที่ลพบุรีที่ชัยบาดาลเนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ใหญ่มาก คือพื้นที่แยะมาก เอาล่ะทีนี้มาดูกันก่อนว่าประเด็นคนงานนะอ่ะผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนว่าเบื้องต้นเนี่ยคนงานที่ตกงานในวันเมื่อวานเนี่ยนะครับเขาตกลงว่าจะจ่ายเงินให้ได้เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินทั้งหมด ที่เหลือกำลังประสานบริษัทด้านการเงินเพื่อนำเงินมาจ่ายให้ครบ คือบริษัทนี้ดีนะฮะที่พยายามหาเงินมาจ่ายให้กับคนงานให้มันครบ เพราะว่าถ้าเอาตามกฎหมายมามาจับเอาพูดถึงกฎหมายแรงงานมาจับนะถ้านายจ้างติดเงินค่าจ้างคนงานเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่นะ ถ้าลูกจ้าง เอาเป็นกรณีนี้กว่า กรณีบริษัทอ้างว่าไม่ต้องพูดถึงสหฟาร์มนะ เราพูดถึงบริษัทอื่นๆนะ เดี๋ยวไปอย่าไปยกเคสนี่เดี๋ยวเขาจะมาฟ้องผมเอา เดี๋ยวไม่อยากไปแก้ตัว เอ่อ ถ้าเป็นกรณีบริษัทที่ อ้างว่าตัวเองเนี่ย ปิดกิจการหรือว่าขาดทุนสะสมเนี่ย แล้วบอกว่าขอเลิกจ้างกระทันหัน แล้วไม่มีเงินจ่ายค่าแรง ทำยังไงดี คือตามกฎหมายแรงงานเนี่ย เอา ว่าเอาเป็นว่าตามกฎหมายเนี่ยเขาถือว่าค่าจ้าง ที่ต้องจ่ายให้กับคนงานเนี่ยเป็นเงินซึ่งนายจ้างจะต้องหามาจ่ายให้ได้ก่อนหนี้สินอันดับอื่น ลูกจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ไปร้องที่ศาลแรงงานถ้าเกิดปัญหานี้ขึ้น ไปร้องปุ๊บบอกว่าเนี่ยบริษัทค้างค่าจ้างคนงานมาสองเดือนแล้วขอให้ศาลเนี่ยสั่งให้จ่ายให้หน่อย ศาลก็จะไต่สวนเรื่องนี้แล้วก็ ถ้าบริษัทอ้างว่าไม่มีเงิน บริษัทก็จะสั่งให้เอาทรัพย์สินทางบริษัทเนี่ยขายทอดตลาด โดยขายทอดตลาดปุ๊บเนี่ย ให้เอามาจ่ายคนงานก่อนแล้วค่อยชำระหนี้สินอย่างอื่น ไม่ต้องยังไม่ต้องเอาไปจ่ายหนี้เจ้าหนี้รายอื่นนะให้เอามาจ่ายหนี้คนงานก่อน ส่วนว่าในกรณี ที่บริษัทปิด โรงงานกระทันหัน ถ้าบริษัท ขาดทุนอย่างต่อเนื่องมาจริง ความรับผิดชอบในเรื่องการจ่าย เงินค่าชดเชยตามกฎหมายเนี่ย ก็อาจจะไม่ต้องจ่าย ถ้าไม่มีเงินนะ แต่ถ้ายังมีเงินพอที่จะจ่ายได้ อย่างเช่นว่าเมื่อเอาทรัพย์สินในบริษัทเนี่ยไปขาย ขายเสร็จแล้วเนี่ย มีเงินที่จะจ่ายค่าชดเชยได้เนี่ย ก็ต้องเอามาจ่ายค่าชดเชยก่อน ค่าชดเชยอย่างที่ผมบอกไปว่า ทำงานมา ทำงานเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันไปจนถึงหนึ่งปีเนี่ยได้เงินได้เพิ่มหนึ่งเดือนหนึ่งทำงานมาหนึ่งปีถึงสามถึงสามปี ได้เพิ่มอีกสามเดือน ทำงานมา สามปี ถึงหกปี ได้เพิ่มเป็นหกเดือนทำงานมาหกปีถึงแปดปี ได้เพิ่มเป็น แปดเดือน ทำงานมาเอาขอขออภัยขออภัย เอ่อมันมัน มันจะมีหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งปี ได้เพิ่มหนึ่งเดือน หนึ่งปีถึงสามปีได้เพิ่มมาได้ค่าชดเชยสามเดือน สามปีถึงหกปี ได้ค่าชดเชยหกเดือน หกปี ถึงสิบปีได้ค่าชดเชยแปดเดือน สิบปีขึ้นไปได้ค่าชดเชยสิบเดือน ถ้าเป็นการไล่ออกกระทันหันในทุกกรณีให้บวกเพิ่มอีกหนึ่งเดือน ในกรณีของคนงานที่ตกงานกระทันหันแบบนี้ก็ก็มีสิทธิ์ได้รับ ค่าชดเชยตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับแม้บริษัทจะอ้างว่าขาดทุนสะสมก็ตามแต่บริษัทก็ไม่ได้ล้มละลาย บริษัทยังคงมีหน้าที่ต้องจ่ายเงินค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงานอยู่ อันนี้ผมพูดถึงในกรณีคนงานทั้งต่างด้าวและคนไทยก็ต้องได้รับสิทธิตามกฎหมายของประเทศไทยเหมือนกัน ค่าแรงก็ต้องเป็นสามร้อย ถ้าคุณจ่ายไม่ครบ คุณก็ต้องจ่ายย้อนหลัง พร้อมกับเงินเพิ่มซึ่งถือว่าเป็นค่าปรับทางกฎหมาย จะมาอ้างว่า ค่าแรงสามร้อย ของรัฐบาลที่ประกาศขึ้นทำให้บริษัทขาดทุนจนปิดกิจการ ก็ต้องไปฟ้องรัฐบาลเอาเอง เพราะว่านี่เป็นเรื่องระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง ไม่ได้เกี่ยวกับประกาศที่เป็นเรื่องของการปรับค่าแรงขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นผมขอให้ความเห็นเป็นวิทยาทานและกันเป็นความรู้ว่าคนงานของสหฟาร์มเนี่ยที่ไปประท้วงกันเนี่ย ที่ ตามรายงานข่าวเห็นว่ามีรถตำรวจ แล้วก็ชายฉกรรจ์บางกลุ่มเข้าไปดูแลความวุ่นวายในสหฟาร์ม ไม่อยากจะพูดลึกลงไปว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะ แต่ผมไปทำคดีแถวนั้นบ่อยก็เคยได้ยินมาเหมือนกันเรื่อง ข้างในว่าเป็นยังไง แต่คงเล่าไม่ได้ เอาเป็นว่า คนงานเนี่ย ห้าพัน กว่าคนที่ตกงานแล้ววันนี้นะฮะ รวมตัวกันไปที่ศาลแรงงานดีกว่า แล้วก็ให้ศาลแรงงานลพบุรีเนี่ย ดำเนินการไต่สวนเรื่องนี้ แล้วก็ขอให้จ่ายค่าจ้างที่ค้างสองเดือน แล้วก็ค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงาน ให้จ่ายมาซะ ถ้าจ่ายไม่ได้ก็ขอคำสั่งศาลยึดทรัพย์สินขายทอดตลาดไป เอาว่ากันตามกฎหมายนะ ส่วนค่าเสียหายจากการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมเนี่ย ถ้าบริษัทเขา เขามีสภาพขาดสภาพคล่องแบบนี้คงจะไปฟ้องเขาไม่ได้ เพราะว่ากฎหมายบอกว่าถ้าคุณขาดทุนสะสมต่อเนื่องเนี่ย คุณมีสิทธิ์เลิกจ้างพนักงานได้ แต่การเลิกจ้างคุณก็ต้องจ่ายค่าชดเชยนะ มันมีสองก้อนนะนะ คุณผู้ชม ค่า ชดเชยตามกฎหมาย ตามพรบคุ้มครองแรงงานกับค่าเสียหายจากการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม ตามพรบจัดตั้งและพิจารณาคดีแรงงาน ซึ่งมันจะต้องแยกกันสองส่วนในประเด็นเนี้ย ผมดูแล้วเนี่ยเคส ถ้าสมมุติเป็นของสหฟาร์มเนี่ย ก็น่าจะ มีสิทธิ์นายจ้างเนี่ยมีสิทธิ์เลิกจ้างได้ ไปขอไปฟ้องค่าเสียหายเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเนี่ยน่าจะไม่ได้ ดูจากสภาพนะ การขาดสภาพคล่องแบบนี้ แต่ ยังหนีไม่พ้นค่าชดเชยตามพรบคุ้มครองแรงงานนะครับ ยังไงก็คงจะดีกว่าไปประท้วงแล้วก็ อาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น ก็ พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมันเสี่ยงมากเลยนะ มันมันใกล้ค่ายทหาร ใครไปทำคดีก็ก็กังวลเหมือนกัน เอาเป็นว่าแห่กันไปศาลแรงงานเถอะผมเชื่อผม แล้วพี่น้องแรงงานจะได้ไม่ต้อง มานั่งกังวลว่าจะได้เงินไม่ได้เงิน เพราะว่าไอ้ค่าจ้างมันได้อยู่แล้ว แต่เพื่อให้ได้ค่าชดเชยด้วย ไหนๆก็ตกงานแล้วอ่ะ ถ้าใครเป็นต่างด้าวก็ส่งๆกันไป มันไม่น่ามีปัญหาอะไร เออว่าจะพูดอีกคดีหนึ่งเอา เดี๋ยวมันเกินสิบนาที เอาแค่เรื่องสหฟาร์มก่อนเดี๋ยวอีกตอนหนึ่งเดี๋ยวผมเอามาเล่าคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ เรื่องแรงงานตกงาน บริษัทเจ๊ง สิทธิ์ตามกฎหมายรู้แล้วนะ เดี๋ยวจะบอกว่ามารู้ทีหลังไม่ได้นะ